สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามากินแกงจิโป่มฝีมือแม่กันครับก่อนอื่นนะเรามีหน่อไม้ดองนะครับอันนี้หน่อไม้ดองหรือว่าภาคอีสานเรียกว่าหน่อไม้ส้มนะเราจะทำกันใส่กระปุกไว้แบบนี้ครับแม่เขาก็จะเตรียมหน่อไม้ดองนะทุกคนใส่แบบนี้เลยครับเป็นหน่อไม้ดองบ้านๆของเราทำเองนะบอกเลยว่าอร่อยมากครับพอได้แล้วนะครับเราจะมาบีบเอาน้ำเปรี้ยวออกนะเพราะว่าถ้ามันเปรี้ยวไปก็จะแกงไม่อร่อยนะแต่ถ้ามันเปรี้ยวมากก็ต้องล้างน้ำด้วยทุกคนอันนี้เราบีบน้ำออกประมาณนี้เลยครับจากนั้นแม่ก็จะล้างน้ำเปล่าประมาณหนึ่งน้ำนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูจิโป่มกันเลยทุกคนอันนี้ซื้อจิโป่มมาหนึ่งร้อยห้าสิบตัวนะครับปกติถ้าเป็นผมผมจะไม่ชอบกินนะจิโป่มมีแต่จะโยนให้ไก่กินนะชอบดูไก่เขากินจิโป่มครับนี่ครับเดี๋ยวเราก็ใส่น้ำแกงลงไปนะครับโดยนิสัยของแม่ก็คือเขาจะปรุงเครื่องให้เสร็จสรรพเลยเพื่อเป็นการยืดระยะเวลานะครับเครื่องก็มีน้ำปลานะครับจากนั้นน้องใส่ลงไปเลยครับปรุงง่ายๆฉบับบ้านๆทุกคนมีน้ำปลานะครับแล้วก็ใส่ผงชูรสครับสิ่งที่ขาดไม่ได้นะใครชอบมากชอบน้อยนะครับใส่ลงไปเลยครับแล้วที่สำคัญนะสิ่งที่ขาดไม่ได้เดี๋ยวเราจะมาตำเครื่องกันนะครับมีพริกกระเทียมนะครับอย่าใส่เผ็ดมากนะค่อยตำลงไปให้มันแหลกนะครับทุกคนก็คือแม่เขาจะตำแหลกๆแหละแต่ก็ไม่ถึงขั้นว่าละเอียดหรอกเพราะว่าเครื่องแกงภาคอีสานก็จะตำง่ายๆตำแค่พอหยาบๆนะครับแล้วก็เอาใส่ลงไปในหม้อประมาณนี้เลยครับทุกคนที่ห้อยอยู่ตรงหน้าเป็นหน่อไม้ถุงนะครับจะมีไว้ประจำบ้านเนาะเผื่อแบบว่าอยากกินหมกหน่อไม้นะครับหรือว่ากินหน่อไม้นอกฤดูกาลเนาะมันจะหายากครับที่เห็นผ่านไปเมื่อสักครู่สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือน้ำปลาร้านี่แหละต้องหยอดลงไปนี่แอบใส่เยอะๆก็จะได้นัวใช่ไหมทุกคนครับระหว่างนั้นครับลืมใบมะกรูดใบมะกรูดเราปลูกอยู่ตรงหลังบ้านเนาะก็เดินเข้าไปหลังบ้านนะครับวันนี้เป็นบรรยากาศหลังบ้านนะจะมีใบไม้เยอะนิดนึงเพราะว่าเพิ่งตัดต้นมะม่วงลงครับสะดุดตามะพร้าวครับยังไม่พอกินนะมันยังอ่อนอยู่ครับลองสอยดูแล้วครับนี่ครับต้นมะกรูดของเราปลูกอยู่ตรงนี้นะผ่านคอกไก่มานิดนึงครับนี่ครับปลูกเองปลูกไว้สองต้นทุกคนครับก็จะประมาณนี้พอได้เก็บกินครับปกติที่บ้านของเราก็จะไม่เก็บใบมะกรูดไว้นะครับจะเดินมาเก็บสดๆแบบนี้แหละทุกคนเพราะว่าอยู่หลังบ้านของเรานี่เองครับไปครับเอาใบมะกรูดไปให้แม่กันครับอันนี้เป็นบรรยากาศหลังบ้านก็จะประมาณนี้นะครับมีต้นมะม่วงนะแล้วก็มีเล้าไก่มีน้องเป็ดน้องไก่ครับระหว่างนั้นแม่ก็ตั้งหม้อเสร็จเรียบร้อยครับครัวของเราค่อนข้างจะแสงส่องแล้วมันร้อนก็เลยต้องเอากระดาษปิดไว้นะแสงไม่ค่อยเยอะครับนี่ครับโยนลงไปในหม้อเลยเราล้างทำความสะอาดเรียบร้อยครับแกงแบบง่ายๆทุกคนวันนี้นะแกงจิโป่มนะเป็นเมนูเฉพาะฤดูกาลนะครับไม่ได้มีตลอดเนาะใส่หน่อไม้ดองอร่อยมากทุกคนระหว่างนี้หม้อเดือดแล้วเราก็คนให้ใบมะกรูดมันจมลงไปนิดนึงครับทุกคนนี่น้ำแกงเดือดปุดๆน่ากินสุดๆเลยครับสูตรนี้นะครับเป็นสูตรแบบภาคอีสานโดยเฉพาะครับหลังจากที่น้ำแกงเดือดนะครับเผลอแป๊บเดียวแม่ใส่จิโป่มลงไปแล้วคนให้จิโป่มจมลงไปในน้ำให้มันเข้ากับน้ำแกงนะครับวันนี้มีหลานมาเล่นด้วยครับหลานน้อยกำลังน่ารักเลยทุกคนกำลังหัดเดินหัดพูดซนมากครับเนี่ยครับหันมาดูทางหม้อครับน้ำแกงเดือดนะครับจิโป่มสุกหน่อไม้สุกเป็นอันใช้ได้นะครับเดี๋ยวเราจะเตรียมใบแมงลักกันครับในระหว่างนั้นแม่บอกว่าเดี๋ยวนะก่อนจะใส่ใบแมงลักขอชิมน้ำแกงสักนิดนึงรสชาติเป็นยังไงบ้างครับต้องผ่านการ คิว ซี ก่อนครับเพราะว่าที่บ้านเอาตรงๆเนาะก็คือพ่อกับแม่จะไม่กินรสเค็มแล้วก็ไม่กินรสจัดครับเพราะว่าพ่อจะไม่ชอบกินครับ นี่ครับใบแมงลักเราก็เตรียมมาพร้อมแล้วครับแกงสุกเราก็ปิดแก๊สนะทุกคนหันไปดูหลานนี่หยอกหลานนิดนึงครับนี่ครับน้ำแกงเดือดสุดๆครับเดี๋ยวเราปิดแก๊สเลยครับระหว่างที่น้ำแกงสุกเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราใส่ใบแมงลักลงไปนะครับที่จริงต้องปิดไฟก่อนนะอันนี้ลืมปิดไฟครับโอเคครับจากนั้นเราก็ปิดเตาแก๊สนะครับระหว่างที่ใส่ใบแมงลักลงไปนะครับคนให้เข้ากันใบแมงลักหอมมากครับว่าอันนี้เป็นใบแมงลักแบบบ้านๆเรานะคนให้เข้ากันพร้อมรับประทานทุกคนครับบอกเลยว่าน้ำลายหกมากกินกับข้าวเหนียวร้อนๆนะครับเมนูนี้เป็นเมนูแบบดั้งเดิมจริงๆเพราะว่าปกติคนรุ่นใหม่เขาก็กินไม่เป็นเนาะจิโป่มเขาก็เอามาคั่วขนาดผมยังกินแต่หน่อไม้ดองเลยครับทุกคนเพราะว่าผมไม่ชอบกินแมงจิโป่มครับชอบเอาให้แต่ไก่กินนั่นแหละครับทุกคนมาครับทุกคนเตรียมตัวกินข้าวกันครับกับข้าวมีหลายอย่างมากมีทั้งน้ำพริกมีทั้งข้าวโพดอ่อนลวกกินกับน้ำพริกครับแล้วก็แกงจิโป่มนี่แหละครับมีขาดไม่ได้นะครับไข่เจียวครับนี่ครับน้ำพริกที่บ้านเอกลักษณ์ก็คือพ่อจะตำใส่กระปุกแบบนี้นะครับตำไว้เยอะๆเลยแต่ว่าไม่ต้องปรุงนะครับเวลาเราจะกินค่อยมาตักแบ่งแล้วก็ปรุงกินนะครับอร่อยมากมีผักเยอะแยะกินหลายๆคนอร่อยนะทุกคนในระหว่างนั้นนะครับผมก็จะขอทดลองชิมก่อนว่ามันอร่อยจริงไหมนะชิมหน่อไม้ดองทุกคนครับอร่อยจริงๆกินข้าวที่บ้านครับกินกับข้าวหลายๆอย่างกินกับพ่อกับแม่นะกินพร้อมเพรียงกันทุกคนอร่อยสุดๆบอกเลยว่าบรรยากาศบ้านเรานะถ้าได้กินพร้อมกันครับสุดๆเลยเมนูไม่ต้องหลากหลายมากมายเนาะขอแค่แบบว่ามีผักกับน้ำพริกแค่นี้ก็แบบว่าอร่อยสุดๆแล้วครับนี่ครับจะให้ดูหน้าตาอาหารนะกินประมาณนี้ที่จริงก็กินง่ายๆแหละมันก็คือเป็นกิจวัตรประจำวันของเรานะครับผมเป็นคนหนึ่งที่แบบว่าชอบกินอาหารพื้นบ้านมากขอแค่มีผักมีน้ำพริกนะครับกินง่ายๆครับเน้นแบบว่าผักๆนะแต่ว่าหุ่นก็นะบิ๊กบึ้มเลยเพราะว่าเจริญอาหารถ้ากินข้าวแบบไม่มีผักแบบนี้ก็กินไม่อร่อยมันติดนิสัยแล้วครับเพราะว่ากินมากับปู่ย่าตายายเขาสอนมาแบบนี้เนาะให้กินผักกินน้ำพริกครับก็เลยแบบว่าติดที่จะกินแบบนี้แล้วมันอร่อยครับถ้ากินอย่างอื่นบางทีก็หนีไม่พ้นกับข้าวแบบนี้ครับเพราะว่ามันไม่อุ่นท้องครับทุกคนมาครับกินข้าวด้วยกันครับกับข้าวที่แสนจะธรรมดาแต่ว่าอร่อยในทุกวันนะกินถูกใจกินอร่อยกินสิ่งที่เราชอบครับชอบสิ่งไหนกินสิ่งนั้นแต่ว่าอย่าลืมกินผักกินผลไม้ด้วยนะจะได้เพิ่มรสชาติช่วยในการขับถ่ายด้วยนะครับบางทีเรากินแต่เนื้อเนาะมันก็ไม่สมดุลกินผักมั่งครับอิ่มเร็วแล้วก็ประหยัดขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมนะครับ